ครับผมทางบ่าวศิลัดเพิ่นกำลังสิสุกรถ <laughs> เปลี่ยนทางเลยทุกคนเลยกี้นี้มันดู <laughs> เรียบร้อยกี้นี่ค่าคนกลุ่มกลุ่มทุกคน
<laughs> มาหน้าพอตู้พอตู้บ่ละบ่อยู่เจ้าเอ้ยหน้าตู้ก้อนเนี่ย อันนี้จะแม่นลูกหลานเพิ่นบ่มาเอา เข้าขึ้นเหล่า ให้พอตู้ นี่นะตู้เราบ่อยู่ให้ตลอด ตู้เราไปไปเฮือนดีเนาะก็คือเฮือนคนตายบ่ไปกินทานประมาณนี้แหละ อืม อันนี้เข้าอยู่นะพอตู้นี่ เด้เหรอเขาเพิ่น อึ๊บ เป็นอะไร <laughs> เบรกติดบ่ นั่นอย่าง คือสิขับยากแท้รถกะ โอ้ <laughs> เบรกร้อยเบรกร้อยได้ใช่ คักคักคัก
เข้าเช้าไปชอบ
เขาสบายป้าติดเราจนแปรติดรถ เอาขึ้นเล่าให้ประตู มาเลยมาเลย อีกก็ได้ อีก อีกก็ได้ นี่ <laughs> ยังเราจะใกล้ย่างโยกเขารถนะ
นะครับรู้เบ่ง
เบรกร้อยเนาะของแท้เบรกนี่
เออ คือคนเข้าเนาะ
<laughs> แล้วคุณเฒ่า
ทีนี้เอาออกไปคนเข้าแล้วนี่
อืม จัก
แม่แล้ว
จักชอบปานใดนี่
ชาวสี่ชอบ
บ่นั่นน่ะน้ำหมดถุงนี่นะ
บ่ทงแหละ
บ่ เอ้าคือว่าได้น้อยแท้
น้อยเดียวนะบ่เป็น
เออ ปึ๊บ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 
ได้เช้าสี่ชอบ
ปึ๊บ
แต่เขาปั่นได้เช้าเอ็ด
พอ
เอาเตียนนี่ได้สี่ชอบ
พอพอ
มาเอาเข้าขึ้นในเล้าแล้ว
เราบ่อยู่ดิ
เออเราไปเฮือนดีจะหน่อยเรามา
ไปเฮือนดีเนาะเออ
ไปเฮือนดีเพิ่นว่า จะหน่อยกูมาอยู่ท่ากูเด้อเพิ่นเออ
ไปเฮือนคนตาย เพิ่นย่างไปบ่
แม่นแล้วย่างไปเอา กระเจเด้อ
แล้วล็อกซ้ำ
เอาเลย
เออ
<laughs> เจ้าเพื่อนยังไงมันหลอกกะแจ
หน้าประตูได้จักร้อยปีนี่
ได้เข้า สี่สิบเอ็ดศอก้
โอ เขาสี่สิบเอ็ดสอบ
เราเฮ็ดบ่เบิดเด้เนาะ
เจ้า
เราเฮ็ดพอได้กินเด้อะอยู่ผู้เดียวเรา
เพิ่นลูกหลายๆก็กลับไป ร้อยถึงได้แล้ว
คันเฮ็ดหมดก็เหยียบร้อยนะเฮ็ดเบิดเนาะ
แม่เหรอ เอาเสียทีแล้วเป็นร้อย
อ่าทุกคนเนาะซ้ำสิกินแล้วนะนี่ผู้เดียวเรานี่
ต้องเพิ่มนะกูมากูมาถ่ากูเด้อมึงจะพ่อมือเด้อ
เราไปแต่ดนแล้วบ่
ผมเจอแล้ว
เออ
เรามาแล้วผ่านมาแล้ว
ก็แล้วเพื่อย่างเนาะ
แล้วย่างแล้วไปนี่
อืม
เรื่องนี้เขาตายนี่เลย
โอ้น้องปลาเพิ่นทุกคน มาสุกรน้ำท่วมพี่สุกรนะ มารอบนี้แห้งแล้วทุกคนเนี่ยเป็ดเราก็จะเป็นนะ เอาพื้นคนก็เป็นบ่าวเป็นสาวได้เป็ดแล้วนะ นะโอ้โห สองสี่ เจ็ดโตทั้งลูกและแม่ โอ้ บ่ได้มาหาพ่อตู้นี่ก็ดนนะทุกคนเอ้ยเป็นเดือน เป็นเดือนแบบ พาผู้สาวมาหาพ่อตู้มาเนี่ย
ยังมาได้ โอ้ย อะไร
เห็นไหม อ่าทุกคนเนาะ โอ้ ถ้าพ่อตู้บัดนี้
ถ่าแล้ว
สิเอาเข้าขึ้นเหล้าแต่ว่ากระแจเหล้าบ่มี <laughs> โอ้ เฮ็ดแนวใดเนาะ กระแจสิหาดอกซบบ่ถึงจังอันบัดนี้ อ่าโตทุกคนเนาะอ่ะ เอฟ ซี ตู้ก้อนเด้อผู้ใดที่แบบว่าเออหาเบิ่งคลิปเพิ่นก็มารับชมเพิ่นได้ทุกคนบัดนี้แต่ก็แต่ว่าต้องรอจักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นยังไปเวียกเพิ่นอยู่ทุกคนเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นบ้านเพิ่นแหละทุกคนเนาะบ้านของตู้ก้อนเดี๋ยวสิพาชมก่อนเผื่อว่ามีหยังแนวเปลี่ยนแปลงไปแหละทุกคนเลยเครือยังเครือยังนั่นเพิ่นน่ะ
เครือแปดบ่
เครือมักแปบบ่
อืมมาแปดบักขาวๆน้อยๆ
เออลามขึ้นฮอดเฮือนกินก็สบายแล้วนี่เนาะ
อืม
ปิดเอาอยู่เทิงก็ได้เด้นี่
มันอื่นถึงก็ได้
<laughs>
<laughs> มันอยู่บ่อนเลยได้นะ
เออเวลากินสบายปลูกไอ้นี่เวลาปิดก็ปิดอยู่เทิงก็ได้พูอืมนี่จะแม่นรถเพิ่นนะนี่คือว่าเพิ่นบ่สบายบ่เพิ่นเป็นหยังซะประตูน่ะ
รถล้มมาแต่ส่งผู้สาวมันเลยรถล้มล้มก็ล้มนี่นะนี่นะป้าวิทย์นี่ป้าวิทย์ทางเข้ามานี่แหละ
เพิ่น ไปส่งผู้สาว
เออเพิ่นเอาผู้สาวมาได้ห้ามื้อ
มาอยู่เฮือนนี่นะ
เออ
ผู้สาวทางใดนั่นน่ะ
ทั้งท่าประชุม
เออเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยบ่หรือว่าแนวใด
แม่นละมาเกี่ยวข้าวแล้ว
อืมมาส่งมาล้มล้มขากลับบ่ล้มน่ะ
ลงขากลับมามาแล้ว
เออ
มือฝนตกกันแล้ว
ทางบ่ดีเนาะ
ทางบ่ดีแน่
อืมเจ็บหลายบ่เพิ่นเนาะ
แห้งเติบมาแล้วเพิ่นขาจนช้ำเน่า
เออ พอแล้วเพิ่นก็คนมีอายุแหน่เนาะ
อืม
ล้มไปหนึ่งให้หายากอันนั้นได้เออเพิ่นคือสิเซาได้ล่ะเพิ่นย่างไปได้เบิ่งนี่เนาะ
ย่างแล้วเช้าแล้ว
แต่โดนแล้วบ่พาล้มนี่
เออได้ประมาณหกเจ็ดวันแล้ว
เออ
โดนแล้ว
ทางบ่ดีเนาะคือว่าแหละ
ทางบ่ดีฝนตกมันมื่นเด้มันเป็นขี้ตม
อืมรถคันนี้แหล้วเนาะนี่
คันนี้แหละ
รถประจำเพิ่นเด้นี่
ดินแดงก็ยังไม่ได้ล้าง
<laughs>
ยังอยู่ข้างทางนั้น
อืม
เขายังตักขี้ดินอยู่
เรายังบ่ได้ทันล้างเนาะคือว่าแล้วเราก็ยังอันเจ็บอยู่อ่าทุกคนไปปลูกผักบ่ได้ในประตูนี่น่ะเนี่ยผักกาดผักหอมครบสุดอ่าอืมคันนี้เนาะเพิ่นล้มเนาะไปส่งผู้สาวผู้สาวเอาผู้สาวมาเกี่ยวข้าวซอยอืมเพิ่นจ้างบ่หรือว่าตั้งเอามาซอยซื่อๆเอออืมไปๆทุกคนไปเดี๋ยวบ่าวสิพาย่างเลาะเบิ่งก่อนปกติเฮามาเฮาสิถ่ายคลิปอยู่นี่ทุกคนเนาะมารอบนี้แม่นประตูเพิ่นได้ม้างออกแล้วเพราะว่ามันมันดอกทุกคนมันดอกแล้วมันเพเนี่ยทุกคนอาจจะจื้อเนาะอาจจะเคยมองนี่แหละถ่ายแตะก่อนเรื่อยๆนี่ของงัวเรานี่ก็ได้นี่เพิ่นย้ายไปอยู่พุ่นแล้วนี่พูโอ้บ่อนผู้สาวผู้สาวสำน้อยนั่งท่า
เอามาช่วยสิ
<laughs> อ่าโต ตัวนี้ก็ของรถไถเพิ่นทุกคนเนาะ โอ้เพิ่นปั่น มันแสง ปั่นข้าวใส่อันนั้นเลยทุกคนเนาะเฟืองเพิ่นก็ได้ โอ้ไว้ให้งัว ป๊าทุกคนนี่มาตื่นหน้าตื่นตากับหมาก หมากนาวของประตูแท้นี่ มึงแน่ชิมเจ้า นี่ ดกแท้นี่ป๊าพุ่นน่ะมึงแน่หมากมันนะ อืมหูเทิงกับผู้เพิ่นโป๊ต อยู่แท้นี่ พี่น่ะน้ำดินยังก็มีพี่น่ะ ป๊าตหมากใหญ่ใหญ่ทุกคนพู นี่เกิดบักนาวยังบักนาวสีบ่นี่ป๊านี่ยังดกกู มันน่ะเป็นพัวอยู่โอ้ โอ้ โหมาสุก่อนยังบ่ได้ขนาดนี้ทุกคน ป๊านี่งาจนหักอันนี้ ใช้นักหมากแล้วถึงมีแต่หมากนาวหมากใหญ่ใหญ่ ป๊าโธ่ นะอืม ป๊าทุกคน กระพื้นกระพื้นบ่กินเนาะมันคือแตะก่อนเราอยู่ผู้เดียวนี่ หมดปีนี่ก็บ่เบิดได้นี่นะ <laughs> หมักนาวนี่ <laughs> ป๊าดดกแท้นี่ โอ้หมักแหงใหญ่ทุกคน โอ้ ป๊าดโตหมักกระปักกระปั้นนี่ หมักนาวไงไม่ใช่เป็นหมักนาวสีได้นี่ กกเดียวทุกคนตรงไหนผู้ <laughs> เหลือเฟือสับสิกิน อืม เด้กองเฟืองเพิ่นก็ได้ ต้นไม้ก็หลายนะประตูนี่ กอไผ่ หน่อไม้ยามหน่อไม้ก็กินสบายยามกินหน่อ อันนี้อันนี้สิแม่นเรือนหลังที่สองของประตูแล้วเนาะนี่น่ะ เอาเข้ามาไว้อยู่นี่แหละเมื่อกี้นี่ก็ได้ อ๋อหลังคานี่เราบ่เฮ็ดเลยเนาะหลังคา เรามาไปตั้งแต่ ช่วงหน้าฝนนะ อืม น้องประตูปลานี่คือสิใหญ่แล้วปลานี่เบิ่งแหน่ อ่าโต เบิ่งแน่นะประตูปลาเป็นนาเหือ ประเทศนาบ่เบิดปีนี้นะ แต่เขาประมาณสี่สิบปลายบ่ปานได้สิกิน เราอยู่คนเดียวเรา เฮ็ดพอได้กินเราว่า เฮ็ดเบิดหนึ่งหัวเหยียบสองร้อยสามร้อยคือเราว่าแล้วป๊อน่ะ กว้างซ้ำทุกคนนาเราโอ้ โหผมม่วงผมยังเย็นสบายนะประตูโอ้อุดมสมบูรณ์ครับ กว้างซ้ำนาเราทุกคนเลย คันว่าพื้นสร้างบ้านเนาะสร้างบ้านหลังธรรมดาแบบ ในอยู่สี่ห้าหลังหมดทุกคนนี่นะ กว้างๆ เด้นาประตูเพิ่นน่ะเออประเทศเอาหน่อยเดียวเนาะ เนี่ยเป็นนาเหือนาบ่เฮ็ดนี่กว้างๆนะ สมกับเราว่าได้เข้า สองสามร้อยอีหลีได้ทุกคนนะ กว้างซ้ำโหป๊าด ต้นพร้าวต้นตาล กกหมักสีดา กกดูกกม่วงโอ้ กอไผ่กอไม้นี่เต็มอยู่นี่ทุกคนเนาะ สบายอยู่นะประตูก้อนนี่ <laughs> บ่ต้องไปหาทางใดให้เมื่อยเนี่ยหมักสีดาสุกยังมีน่ะ เนาะหมักเหลืองนิดหน่อยนะ อืม โอ้ ฮะกว้างกว้างกว้าง ครบสุดทุกคนนะประตูอุดมสมบูรณ์หมด หมากไม้หมากตอกอยากบ่ต้องหาซื้อ เป็นหมากม่วงบ่หมากพร้าวบ่ลำไยบ่นี่หมากนาวบ่นี่ หมากตาลบ่นี่หน้าประตูนี่ มันปลูกหลายแนวทุกคนเนาะสมกับดินเพิ่นกว้างเด้นี่ จะออนซอนแต่หมากนาวเราเนี่ยทุกคนนี่ <laughs> เป็นพวกเป็นพวกอย่างงานจนหัก โพดโพดก เนี่ย ลึกพิลึก อืม กลับมาที่เก่าที่เดิมฮะ นาเจงแล้วบ่นาเจงซะ
ยัง
ยังบ่แล้วบ่
ยังหาย
ยังหาให้เออแต่มาเฮ็ดให้เพิ่นนี่ก่อน
เออ
อืม
ยังบ่แล้วหาก็เกี่ยวข้าวสองสามมื้อ
เขาเขางันบ่คือหาเกี่ยวนี่
ข้าวงั้นแหละ
เออใส่เขางันบ่ถงบ่ซะ
แมน
เป็นเป็นหลานแล้วบ่เจ้า
อืมหลาน
เออ เขางันเนาะยามนี้แหล้วจังเกี่ยวแล้วพอสิแล้วเนาะ
เข้างั้นแหล้ว
เกี่ยวบ่หรือว่าตัดเอา
เกี่ยวอะไรไง เกี่ยวเอา
อืม
คนนั่นแหละเกี่ยว
ยามว่าคือเจ้านี่ฮิตตัดได้สิเนาะ
เออ
ตัดนี่แล้วไว้อยู่แต่มันก็ยากเวลาอย่างมัดพู้นแหละ
อืม
เวลามัดยากได้เวลามัดนี่ <laughs> ต้องได้ฮุบต้องได้กวาดต้องได้เก็บนำ
เออมันนั่นเด้ ฮุบแล้ว
<laughs> คันเอาเอามือเกี่ยวให้เนาะเอาวางเป็นแถวเป็นแถวไปเนาะงามมาโลดมัดสบายนะ
อ่า มาสบาย
นี่แหละเขาก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ
อืมเอาจักตัดโอ้ยฮุบเพื่อชีนั่น
แล้วไว้อยู่ติ
อืมหากได้เก็บอีกบ่บ่อนมันเหี่ยเด้
ได้เก็บได้มัดโอ้เหียหลายแม่น
มันเหี่ยหลาย
สำหรับผู้ใดบ่ซีเรียสกับการเข้าเหียนี่จักตัดได้สบาย
เออ
บ่ได้งานละเอียดบ่อยากให้เหี่ยนี่เกี่ยวดีกว่าเนาะ
เกี่ยวเอาดีกว่า
มันบ่เสียพร้อม
เฮามัดก็สบายเฮาเกี่ยว
บางทีเราตัดเป็นลูกมันเนาะตัดเป็นทิ่มไปนำได้น่ะ
อืม ทิ่มไปน้ำเลยนะ
<laughs> เราเกี่ยวแค่นี้อย่ามากำเอาเนาะ
เหี่ยยาว เหี่ยหลายกว่านั้นมันจมเอามันอันนั้นมันเหี่ยไปนำ
อืม แม่น สำหรับคนตัดนี่หนึ่งมามักสบายสองมาอยากได้เฟืองหลาย <laughs> เนาะ
แม่นเลย
เอาว่านี่
เฟืองหลายได้งอตัดนี่นะ
<laughs> มันมันต้องได้ตัดต่ำเนาะตัดสูงบ่ได้เดะ
ตัดต่ำเด้ตัดสูงบ่ได้
อืม
ตั้งแต่จะต่ำๆ
ถ้าผู้ใดอยากได้เฟืองนี่โอ้ยตัดเอาได้เรื่อง
อืมเป็นเรื่อง
ทำสิเอาเฟืองนี่
ปั่นช่างเขียวเฟืองหลาย
<laughs>
ได้เฟืองหลาย
อ่ะทุกคนจั่งใดก็นั่งท่าพ่อตู้ก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อตู้เพิ่นก็สิมาแล้วแหละเพราะว่าเพิ่นไปแต่โดนแล้วเพิ่นไปเฮือนดีไปกินทาน
เออไป ไปโดนเติบแล้ว
อืม
ลงมาแล้ว
คือว่าเนาะเพิ่นก็เจ็บขาเพิ่นแหน่ก็ย่างไปนำแหน่ทุกคนเนาะ เพิ่นก็ สิย่างวับๆปกติก็บ่ได้เนาะค่อยไปค่อยมาหั้นแหละคือว่าหั้นแหละ อ่ะมาลุ้นนำกันเดี๋ยวเราจั่งไปอบรมกับพ่อตู้ต่อทุกคนเนาะ